สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาชมวิธีการหมักขยะในครัวนะคะ เพื่อที่จะกำจัดขยะในครัว แล้วก็ได้ปุ๋ยไปด้วยในตัวนะคะ โดยที่หมักแบบนี้แล้วจะไม่เหม็นนะคะ และสามารถเติมได้เรื่อยๆ เมื่อเรามีขยะในครัวนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาหมักเราต้องเตรียมน้ำตาลและน้ำนะคะ เอามาผสมกันให้ได้ 1/3 ของถังนะคะ ถังนี้จุประมาณ 30 ลิตรนะคะ เราใช้น้ำตาลประมาณ 1 กิโลนะคะ หรือใครจะใช้กากน้ำตาลก็ได้นะคะ น้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ น้ำตาลอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ 1 กิโลผสมกับน้ำให้ได้ประมาณ 1/3 ของถัง หลังจากนั้นเรามีผักหรือผลไม้หรือเปลือกผลไม้หรือเศษข้าวเศษอาหารได้หมดเลยค่ะ แต่เราจะไม่เอาน้ำนะคะ เราจะโกยเอาแต่เฉพาะเนื้อใส่ลงไปหมักอยู่ในถังนี้นะคะ เมื่อเราใส่พวกเศษขยะในครัวลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้กดๆให้เศษอาหารเหล่านั้นจมลงไปในน้ำตาลที่เราผสมไว้นะคะ และสามารถเติมได้เรื่อยๆจนเต็มนะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะ หมักยิ่งนานยิ่งดีนะคะ เมื่อหมักได้ที่แล้วเราก็จะนำมาผสมกับน้ำมะพร้าวเทียมค่ะ
เมื่อเราทำน้ำมะพร้าวเทียมนะคะ ผ่านไป1อาทิตย์นะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการคนอีกค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างบนนี้นะคะ จะมีขี้จุลินทรีย์นะคะ เกิดขึ้น เป็นจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศนะคะ อยู่ด้านบน เราก็จะคนคนคนค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นบูดนะคะ กลิ่นเขาจะเหมือนกับน้ำมะพร้าวที่ออกจะบูดๆหน่อย ก็จะกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อย
มันไม่ได้เหม็นเน่านะคะ
กลิ่นเหมือนน้ำมะพร้าวค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำขยะ น้ำที่เราหมักเศษขยะในครัวนะคะ อันนี้เป็นน้ำขยะที่เราหมักไว้ อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นเหมือนกันค่ะ อันนี้คือหมักไว้นานมากแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะ ทีนี้มันก็จะมีเศษที่ย่อยสลายไปแล้วบ้าง แล้วก็ที่ยังย่อยไม่หมดก็มีค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้แต่น้ำของเขานะคะ นี่ค่ะ เป็นขยะในครัวทั้งนั้นเลยนะคะ เราตักใช้ไปหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ตอนที่เราตักใช้เราก็จะเติมน้ำไป เราจะใช้แต่น้ำ เดี๋ยวกากเราใช้สักประมาณ2ครั้ง 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าเขาเริ่มมีกลิ่นเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไป แล้วเราก็จะหมักเก็บไว้ ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ แล้วเราก็จะตักน้ำเข้ามาใช้อีก เขาจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ นี่ทีนี้ เวลาเราตัก เราจะตักอันนี้ผสมใส่กับน้ำมะพร้าวเทียมนะคะ เราจะเอาแต่น้ำ แบบนี้ นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในนี้เขาหมักนานแล้วค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ ก็จะมีธาตุอาหารหลักอาหาร รองอาหารเสริม แต่เหมือนกับว่า ต้องปลูกจุลินทรีย์ให้เขาตื่นนะคะ โดยการนำมาผสมกับน้ำมะพร้าวเทียมแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่มีสูตรตายตัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ เราก็กะกะเอาค่ะ กะใส่ประมาณ 4-5 เหยือกอะค่ะ พอรู้สึกว่าลดตัวนี้ไปแล้วทำให้ต้นไม้เนี่ยเขียวแล้วก็แตกกอดีนะคะ แต่หลังจากนี้เราก็ต้องหมักต่ออีกนะคะ หมักต่อไปอีกสักประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วเราค่อยใช้ วิธีใช้เราอาจจะใช้ น้อยกว่าน้ำมะพร้าวเทียมล้วนๆนะคะ เพราะว่าธาตุอาหารเริ่มเยอะขึ้น มันจะเข้มข้นเกินไปค่ะ เวลาใช้ส่วนใหญ่เราจะใช้ 1:5 อันนี้1ส่วนแล้วก็น้ำ5ส่วนประมาณนั้นนะคะ ที่เราใช้ หรือใครจะใช้มากกว่านั้นก็ต้องลองทดลองดูเองค่ะ ลองใส่ผสม น้ำแล้วรดน้ำต้นไม้จากน้อยๆดูนะคะว่า รดแล้วเขามีปฏิกิริยายังไงนะคะ เราก็สังเกตดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มเขียวแต่เขียวขึ้นช้า เราก็อาจจะเพิ่มปริมาณขึ้นอีกได้นะคะ อันนี้เราก็จะหมักต่ออีก1อาทิตย์นะคะ ปิดฝาไว้ ส่วนอันนี้ถ้าเราใช้จนหมดแล้วเหลือกากเราก็เอาไปหมักเป็นดินก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะไปหมักเป็นดินอีกทีนึง มันก็จะย่อยสลายเร็วขึ้น เราเอาใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเขาเลยค่ะ